สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาปิดคอมเมนต์ YouTube ของเรานะครับวิดีโอใน YouTube ของเรานะครับ สมมุติว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ สมมุติว่ามีคนถามเยอะมาก เราตอบไม่ทันแล้วขอปิดคอมเมนต์ต่อเลย หรือว่าคอมเมนต์น่ะโดนด่าอย่างเดียวเลยนะครับ เราอาจจะรับไม่ไหวหรือเหตุผลใด ๆก็ตามนะครับ เราอยากจะปิดคอมเมนต์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับ อันนี้คือหน้าช่องของเรานะครับ แล้วเราเข้ามาที่การจัดการตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปในช่องของเรานะครับ แล้วทีนี้มาถึงหน้านี้นะครับก็คืออยู่ที่เนื้อหานะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการปิดคลิปวิดีโอไหนนะ เราก็เข้าไปที่คลิปวิดีโอนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไปที่ดินสอเลยนะครับ คือจริงๆนะครับ การปิดคอมเมนต์คลิปวิดีโอมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือ YouTube จะปิดอัตโนมัติ เพราะว่าเราไปตั้งค่าว่าวิดีโอนั้นสำหรับเด็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาติ๊กช่องนี้นะครับ ใช่วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก อันนี้นะครับ YouTube จะปิดคอมเมนต์เราอัตโนมัติเลยนะครับ รวมทั้งปิด end screen ปิดการ์ดเราด้วยนะครับ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ กรณีที่สองนะครับ อย่างที่ผมบอกมาเบื้องต้นนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุใดก็ตามนะครับ เราต้องการปิดคอมเมนต์ด้วยตัวเองนะครับ เราก็เลื่อนมาข้างล่างนี้นะครับ ของคลิปวิดีโอนั้นนะครับ ความเห็นและการกดชอบนะครับ เลือกว่าต้องการแสดงความคิดเห็นหรือไม่ และต้องการแสดงความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราปิดเราก็มาติ๊กอันนี้นะครับ อันนี้คือปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาบันทึกตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมว่าควรติ๊กที่ช่องนี้นะครับ ก็คืออนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคอมเมนต์จะเยอะเกินไป หรือว่าคอมเมนต์นั้นกระทบกับเรามากเกินไป อะไรก็ตาม เราก็สามารถจะไปดู feedback แล้วก็ทำการลบทำการบล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าช่องเราเราสามารถที่จัดการได้ แต่เพื่อเราต้องการดู feedback ของท่านผู้ชมนะครับ เราก็ควรที่จะให้เขาแสดงความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยผมว่านะ คืออย่างของผมนะครับ ผมยังไม่เจออะไรที่ว่าเราจะต้องไปปิดแสดงความคิดเห็นเลยนะครับ แต่มันมีอยู่คลิปหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าผมไปปิดแสดงความคิดเห็นตอนไหนนะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยมีคนดูเยอะด้วยนะครับ เอาไปปิดตอนไหนก็ไม่รู้ จริง ๆ แล้วนะครับ การปิดหรือเปิดการแสดงคอมเมนต์ของเรานะครับ ก็มาที่เดียวกันนะครับ แค่ปิดก็มากดปุ่มนี้นะครับ เปิดก็มากด สาม ปุ่มนี้นะครับ แต่ผมการเปิดอะผมแนะนำให้กดปุ่มนี้ไว้นะครับ และการปิดอัตโนมัติของ YouTube ก็คือถ้าเราไปติ๊กว่า ไปติ๊กว่าใช่วิดีโอนี้สำหรับเด็กนะครับ เขาก็จะปิดคอมเมนต์นะครับ ดังนั้นการปิดคอมเมนต์มี สอง แบบนะครับ YouTube ปิดอัตโนมัติและเราปิดเองนะครับ คลิปนี้จริงๆแล้วก็เป็นทั้งการปิดการเปิดนะครับ แต่ผมตั้งชื่อว่าเป็นการปิดคอมเมนต์แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ